คะ
เป็นคำถามของดรประยูรนะครับ ในความคิดของท่าน
ค่ะ
คุณสมบัติของผู้ว่าที่ประชาชนต้องการมากที่สุด คิดว่าเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตอบทีหลังนะครับ
ต้องเป็นอย่างไรโอเคเชิญค่ะ ค่ะ
สำหรับผมนะครับ มอตโต้เนี่ยก็คือการปรับบทบาทผู้ว่า กทมไปสู่ผู้ว่ามหานครเบ็ดเสร็จ ทำไมถึงมีมอตโต้อย่างนี้ เดิมทีเดียวเนี่ยผมเคยสมัครสมาชิกสภากรุงเทพเขตคณะยาวอยู่ ลงมาสองรอบนะครับ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับ ผู้ว่าถึงสองคนคือคุณอภิรักษ์และก็หม่อมสุขุมพันธ์นะครับ ทุกครั้งที่มีการลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาจากสำนักงานเขตต่างๆเนี่ย พบว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเสือกระดาษ นะครับประชุมไปประชุมมาปัญหาไม่ได้แก้ สุดท้ายเนี่ยตกผลึกครับ ปรากฏว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องทำ เอ็ม โอ ยู ทั้งหมดผู้ว่าไม่มีอำนาจพอเพียงนะครับ จะขยายถนนทีหนึ่งต้อง ทำ เอ็ม โอ ยู กับกรมทางหลวง ไฟฟ้าประปา สารพัดครับนะครับและบางเรื่องก็ต้องทำร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ดังนั้นจึงเป็นที่มาของผมก็คือว่า ปรับบทบาทผู้ว่า มหานครนะครับคือง่ายๆการเพิ่มอำนาจผู้ว่าเท่านั้นแหละครับทีนี้ หลายสื่อก็ถามผมว่าการเพิ่มอำนาจผู้ว่าเนี่ย ทำทำได้เหรอจริงเหรอมีใครอยากจะให้ ให้ตัวเองไปอยู่ใต้อำนาจผู้ว่าบ้าง ไม่มีทางแต่ผมต้องการจุดประกายนะฮะว่าต่อไปเนี้ย คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยได้แก่คนรุ่นใหม่นะฮะเห็นไหมครับวันนี้เด็กออกมาลงถนนเพื่อเรียกร้องอนาคตของเขาผมก็เลยชูประเด็นว่าเราต้องปรับบทบาทผู้ว่าอำนาจให้เด็กรุ่นใหม่ โตในกรุงเทพที่มันพัฒนา ที่พัฒนาได้เร็วพัฒนาได้จริงแก้ปัญหาได้จริงนะครับ ทีนี้ถามในเรื่องของนโยบายของผมนะครับนโยบายของผมมันไม่ได้แตกต่างกับผู้สมัครทุกท่านหรอกครับแล้วก็นโยบายก็วนเวียนไปอยู่อย่างนี้ ไปดูได้ครับมันจะวนเวียนซ้ำซากอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร ทำไมไม่มีนโยบายใหม่ๆมันจะทำไมซ้ำซากเพราะว่ามันแก้ไม่ได้ เมื่อวานมีได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับช่องเก้านะครับผมลงตลาดมีนบุรี ขณะที่คุยกันอยู่เนี่ยลุงข้างๆก็ถามผมว่า ท่านด็อกเตอร์ที่บ้านผมอะ ทำยางมะตอยเนี่ยยังไม่เทเลย ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วประสานสำนักงานเขตหรือยังประสานแล้วครับ ผอ.บอกว่างบหมด ตูมขัดเอาสตันสามสิบวิงบหมดแล้วก็จบแค่นี้ที่จริงแล้วเนี่ย ตัวผู้อำนวยการเขตเนี่ย ควรควรที่จะส่งเรื่องตรงนี้มาถึงผู้ว่ากทมว่าเออตรงนี้มันมีนะงบไม่มีนะ ผู้ว่าคนที่จะมาลงผู้ว่ากทมเนี่ยต้องกล้าตัดสินใจ แล้วต้องมี connection ในความเป็นจริงก็คือว่าเมื่องบไม่มีเนี่ย ผู้ว่าเนี่ยมี connection ไหมเพื่อนที่เป็นสสเพื่อนที่เป็นนักการเมืองมีไหม ลงขันกันสิครับช่วยคือคือผมมาเนี่ยผมจะจะแหกกฎหมดเลยนะ จะทำทำเนี่ยผมจะทำอะไรเนี่ยผมจะเอาประชาชนเป็นตัวตั้งแต่การแหกกฎของผมไม่ใช่ ผิดกฎหมายนะ เราใช้ connection ที่เราไปเรียนโทเอกมาเนี่ยนะพ่อค้าธุรกิจเนี่ยเอามาวัดซิว่าถนนเนี่ยกว้างคูณยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่เทยางมะตอยเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ ขอเพื่อนขอความอนุเคราะห์ทำได้แต่มันไม่ทำกันไงฮะ มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ส่วนในนโยบายของผมเนี่ยเป็นนโยบายแปดสอนะครับ ก็คือสอที่หนึ่งก็คือการสะสาง วันนี้พูดว่าไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ลงมาถึงปุ๊บประชุมสำนักประชุมผอ.เขตว่างานที่มันค้างๆเนี่ยคืออะไรยกตัวอย่างลุงเนี่ยถ้ามีเรื่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเปิดมาเอาเจอถนนนี้ยังไม่ทำเหรอลุยเลยนะฮะคือแค่สักสารสะสางงานเก่าก็อ้วกแตกแล้วครับไม่ต้องไปคิดงานใหม่เพราะมันหมักหมมมากๆเลยมันกี่สมัยมันก็หมักหมมอยู่อย่างเงี้ยนะครับขนาด ผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยอำนาจยังทำอะไรไม่ได้เลย แล้วตอนนี้จะเป็นผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มันยากนะครับ แต่อันนี้เราก็อยากจะเปรียบเทียบอนุมานฝีมือให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้ดีละที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นมันเป็นจุดเริ่มต้นของระบบประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับแล้วเดี๋ยวมันมีการเลือกตั้งระดับชาติก็เราก็ต้องไปสู่ระบบประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ สอที่สองคือสะอาดและปลอดภัยวันนี้เนี่ยผมมีเพื่อนชาวต่างชาติเคยคุยกันว่า ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยยูเห็นเป็นอย่างไร ประเทศฝรั่งบอกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วคือสิ่งแวดล้อมที่ดีไม่ใช่ จี ดี พี หรือตึกที่ใหญ่โตพอฟังแล้วผมก็อึ้งเออพอพอทบทวนดูก็เลยรู้ว่าเออใช่ถ้าสิ่งแวดล้อมดีนั่นคือการบริหารจัดการที่ดีนะครับทีนี้สิ่งแวดล้อมดีมาจากอะไรบ้าง วันนี้เนี่ยคูคลองหนองบึงผักตบชวาเต็มเลยแถวหนองจอกเต็มเลย รก น้ำไม่ไหลน้ำเน่าเหม็น ตึกร้างบานเลยครับติดบานเลยแล้วก็มีคนเข้าไปนั่งเสพยาไปพ่นสี เด็กสาวหรือใครก็แล้วแต่เดินผ่าน ก็ไม่ปลอดภัย นะครับ และต้องปลอดภัยไม่ปลอดภัยแล้วแล้วความปลอดภัยคืออะไรณวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเฝ้าคนทุกวิถี วิทุกก้าวได้นะครับแต่เราก็พอที่จะมีตัวช่วยนั่นคือการเพิ่มกล้อง ซี ซี ที วี นะครับแบบมีคุณภาพกรณีศึกษาอย่างคดีแตงโมเนี่ยที่เห็นนะครับถ้ากล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยมีทั่วถึงมีมีคุณภาพคดีแตงโมเนี่ยไม่น่าจะดราม่าจนถึงทุกวันนี้มันจะต้องมีความจริงนะครับและคุณก็ถามว่าโอ้กล้องมันอยู่บนฝั่งจะไปเห็นอะไร อนาคตเนี่ยคุณก็ไปตั้งทุ่นกลางแม่น้ำสิกล้องที่อยู่กลางแม่น้ำเทคโนโลยีเนี่ยมันเยอะแยะวันนี้ผมเชื่อว่าหลังจากผมพูดไปเนี่ยก็ยังไม่มีใครทำหรอกแต่ถ้าผมว่าผมจะทำเลยแม่น้ำเจ้าพระยาตรงกลางเลย มีทุ่นมีกล้องวงจรปิดมีไฟระวังให้ ให้ เรื่องอุบัติเหตุนะครับ สอที่สามก็คือสะดวก อ่ะผมไปเร็วนะครับ สะดวกก็คือง่ายๆ ระบบ โอ เอส เอส โอ เอส เอส One Stop Service เข้าไปที่สำนักงานเขต อะไรที่ลด paper ได้ลด อันไหนที่ทำได้เร็วทำทำเลย เอารัฐศาสตร์นำหน้านิติศาสตร์นะครับ ต่อไปก็สบายก็คือการจราจร อันนี้เรื่องใหญ่นะครับ ณ วันนี้เนี่ยสังเกตไหมครับว่า ระบบการจราจรเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรมากครับ อย่าไปอย่าไปทิ้งพึ่งไปโหมหรือทำถนนใหญ่หรือว่าอะไรมากครับ ณ วันนี้นะครับ เห็นไหมครับ เส้นจราจรที่วิ่งไป มาสี่เลนดีๆ แล้วก็เจอป้ายสี่ช่อง พอถึงแยกปุ๊บเหลือสองช่อง คราวนี้คล่อมเลนซ้อนเลนกันสารพัดต่างๆ การปฏิการปฏิรูปจราจรขนาดใหญ่คือเส้นจราจร ป้ายจราจร ไฟจราจร ไฟจราจรเห็นไหมครับ กระพริบกระพริบอยู่เลย ขับรถมาดีๆ แดงขึ้นมาเฉยๆเบรกไม่ทัน แต่ถ้าไฟสัญญาณจราจรเป็นแบบตัวเลขทั้งหมดทั้งกทมเนี่ย มันทำให้เราได้ระวังได้ได้มีการชะลอได้กะได้นะครับ แล้วทุกวันนี้ยังไงครับ เอาตำรวจมามามาเปิดปิดไฟจราจร กำลัง กำลัง follow ไปดีๆ นายมาอัวจะผ่านตรงนี้หรือเปิดให้อัวหน่อยเขียวก่อนปั๊บ ไปเห็นไหมครับ อันนี้ต่างๆนานาเนี่ยเราต้องเอาระบบ เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาคุมนะครับ เคยติดไฟแดงไหมครับ เราติดไฟแดงอยู่ตรงนี้ แต่ฝั่งนู้นไม่มีรถ จราจรก็เฉยเป็นไปตามตัวเลข ที่จริงเนี่ยคุณคุณจะมีเซ็นเซอร์ว่า ระยะทางเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร ถ้าไม่มีรถมาปุ๊บเนี่ยเซ็นเซอร์ตัดปุ๊บเนี่ยมาให้รถคันนี้วิ่ง เคยยูเทิร์นไหมครับยูเทิร์นเนี่ยรถที่สวนมาตรงนี้แล้วเราจะยูเทิร์นแล้วมองไม่เห็นรถข้างหลัง ต้องค่อยๆแหย่หัวไป ทำไมคุณไม่มีกล้องแล้วตั้งแผงขึ้นไปเนี่ยแล้วมองให้เห็นรถคันหลัง เพราะฉะนั้นคุณจะมองคุณคุณจะมองเห็นจากจอข้างบนเลยเนี่ยคือเทคโนโลยีแต่ไม่มีใครคิดที่จะมาเอาเอามาใช้เลยนะครับ ถ้าจะใช้ต้องทำอะไร ของงบตั้ง ที โอ อาร์ คอร์รัปชันอีกเห็นไหมครับ มันเป็นบัวพันหลักอยู่เงี้ยต้องไปขออนุญาตตั้งกล้องตรงกรมทางหลวงอีก ไม่ว่างไม่พร้อมนะครับครับ
ค่ะ ขอให้ขอให้ ซี ซี ที วี ใช้ได้ใช่ไหมคะ?